บ่ได้ถือต้นไม้แล้ววะ เอาแล้วแม่ โอ้ หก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 พี่น้อง หกพี่น้องเอ้ยเครื่องตัดหญ้าอันละหกร้อย <laughs> เครื่องตัดหญ้าน้อยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ใกล้สิออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วหลด หญ้าขึ้นพี่น้องเอ้ย เจ๊มันก็เลยมาตัดหญ้า อืม พี่น้อง หญ้าก็หญ้าวายซ้ำพี่น้องเลย โอ้ ได้จ้าง ได้จ้างคนมาซอยตัดหญ้าพี่น้องเอ้ย อืมค่าแรงเขาเจ้าก็แพงแท้ๆ มื้อละ สี่ร้อยสามร้อย คิดเป็นรายวันค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อยแล้วมั้งเดี๋ยวเรื่อยๆมัน คันบ่ได้แล้วบ่มาว่าซั่นนี่ก็ดี โอ้ย เครื่องตัดหญ้าเพิ่นก็ จะแม่น
หมดเลยละ เด็ดหมดละ
อ้าว
ตัดเลย ตัดไปน้อย
หืม ใส่ละอยู่ใส่ละอันแบตเพิ่น เอามาใส่ดู
โอ้ย
โอ้ย เสียเงินจ้างซื้อๆได้นี่ เอาแบตมาใส่ตัดให้มันอันนั้นนี่ ตัดบ่แล้วก็ลดค่าแรงแล้วแบบนี้ เครื่องตัดหญ้าเพิ่นก็ดีพี่น้องมึงดูพุ่น เฮ้ยเทคโนโลยีคู่มือนี่ ราคาถูกหลายก็ จักสิได้โดนซ้ำใดนี่ก็ดีพุ่นน่ะ
เด็ดก่อนหนึ่งโล
ใช้แบตได้พี่น้องเอ้ย บ่มีไฟฟ้าแถวนี้น่ะ ใช้ไฟฟ้าแบต เอาใช้
ยาวโพด ยาวโพดตัด
เอาใส่เบิ่งดูนี่
ยาวโคตรยาว เกี่ยว
ก็ค่อยๆตัดๆตัดๆแหละ เออเอาใส่หม้อแบตบาดนี่ อืม ลองดูเป็นอะไร โอ้ยอย่าให้มันถือกันนั่นนี่ โอ้ ได้หม้อแบตใหม่ ใกล้สิแล้วแล้วนี่ มาให้มันแล้วโลดนี่ ก็มาเจอไอ้ ต้นเพชรเจ็ดสีนี่ โพเจ็ดสี ตัดหญ้าแปลนละใครแน่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่นี่ นี่ หญ้าแปลนละใครแน่จักหน่อย มันยังเคยมีฮอดมักแตงบาดนี่ เฮ้ย มีฮอดมักแตงบาดนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ อ่าฮะ มักแตงก็มี น้อยๆเครื่องตัดก็ดีพี่น้องเลย ต้อง ตัดเทิงๆก่อนให้เพื่อนได้เห็นต่อจังตัดรอบสองเลยพี่น้องเอ้ยนี่ เออ เปลืองพลังขนาด เห็นไหม อืม เออ ต้องแบบนั้นแล้ว อืม ต่อก็มีพี่น้องแตนก็มีต่อก็มีบาทนี่ เห็นไหม ตัดหญ้าตัดหญ้า โอ้ วางเด้อเลยไปถือไอ้นั่นเด้อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นแล้ว ว่าไม่รุดหรือบ่ฮะบาดนี่ จนในอันนั้นรุดเหลือได้หัน ค่อยๆแต่เด้อ แห้ง สวยหลายเขาเจ้าเอา เอาพูดง่ายๆระวังถึกสายยางระวังนี่ หืม โอ้เครื่องตัดหญ้านี่ เป็นอันนี้ก็เป็น เครื่องตัดหญ้ามินิ ใช้ความรุนแรงกับเพิ่นแท้ๆ <laughs> เอายังไม่ยังไม่พี่น้องเครื่องตัดหญ้า ยังไม่อยู่คันมันนั่นแน่ก็สิเบิดเลยนี่ เอ้ย อุ้ย
โอ้ย มาแล้ว ร้อนมาก
อืม
ไม่แตกไม่แตก